โอเค สวัสดีครับ ผม Coraggio Channel นะครับ ก็วันนี้มาอยู่การรีวิวทีมกันบ้างครับ คราวนี้เป็นทีมชาติ Sweden นะก็อันนี้เนี่ยเล่นประมาณตอนช่วงยูโรนะถ้าจำไม่ผิดครับ ก็เพิ่งมีเวลามาตัดนะครับ แล้วก็ มาเข้าเรื่องเลยดีกว่าครับสำหรับ full ทีมชาติ Sweden ทีมนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นทีมที่ ดีเกินคาดครับ อาจจะเป็นเพราะว่านักเตะหลายๆตัวเขาบวก 8 ด้วยมั้งครับ ก็เลยทำให้ มันดูดีขึ้นครับ ก็สำหรับตำแหน่งที่ผมใช้เนี่ยก็จะในไฮไลท์เนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับ ประมาณนักเตะพวกนี้เลยครับ มีแค่เปลี่ยนกองกลางบ้างครับ กองหลังเนี่ยไม่ค่อยเปลี่ยน กองกลางเนี่ยจะเปลี่ยนเป็น ลาสัน กับโอเซนครับแล้วก็ ทีมชาตินี้เป็นคนชื่อสันเยอะเนาะ แต่ว่าคนที่ไม่ได้ชื่อสันเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่ามีสัญชาติจากชาติอื่นเนาะก็เดี๋ยวไว้เรามาลองดูนะครับว่านักเตะนะ Sweden ว่าจะทำหน้าที่ได้ดีแค่ไหนครับ แล้วเดี๋ยวเราก็ไปฟังความรู้สึกหลังเล่นกันในไฮไลท์กันเลยดีกว่าครับ โอเคครับ ก็สำหรับ full ทีมชาติ Sweden เนาะ ก็เท่าที่เล่นนะเอาเดี๋ยวไล่เรียงจากหลังขึ้นหน้าแล้วกันเนาะจะได้พูดภาพรวมได้ง่ายๆนะครับ ก็สำหรับผมเนาะในเรื่องของผู้รักษาประตูครับโอเซนก็ต้องบอกว่าเป็นผู้รักษาประตูที่ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับแม้ อาจจะเป็นเพราะบวก8หรืออะไรไม่รู้ครับแต่ผมว่าเขาค่อนข้างเหนียวครับหลายๆครั้งที่โดนประตูในไฮไลท์เนี่ยก็จะเป็นเพราะว่าผมนะครับคือ บังคับโกลพลาดครับจะมีแค่จังหวะไม่กี่จังหวะเท่านั้นครับที่ เจ้าโอเซนเนี่ยเขาเซฟไว้ไม่ได้ที่เหลือเนี่ยเขาค่อนข้างดีนะในเรื่องของการอ่านเกมหรืออะไรพวกนี้ทำได้ค่อนข้างดีครับถือว่าเป็นโกลอีกตัวหนึ่งที่ไว้ใจได้ครับเผื่อใครแบบเอ้ยไม่รู้จะใช้โกลตัวไหนดีกูตัวก็เบื่อแล้วดอนนารุม่าก็เบื่อแล้วอะไรพวกนี้ครับก็ลองมาเลือกใช้โอเซนดูนะ ค่อนข้างเก่งครับจับบอลได้บ่อยปัดบอลไม่เอ๋อครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวที่ดีครับแล้วก็ต่อมาครับในส่วนของ แนวรับแล้วกันครับแนวรับของ ทีมชาติ Sweden เนี่ยผมต้องบอกก่อนนะว่ามันไม่ได้เก่งทุกตัวครับมันจะมีตัวแบกแค่ลินเดเลิฟตัวเดียวครับที่เหลือเนี่ยมันจะเป็น ทานคริสมั้งน่าจะเป็นทานคริสหรืออะไรสักอย่างเนี่ยครับกองหลังคู่เขาเป็นบวก8เนาะถ้าไม่ใช่บวก8เนี่ยผมว่าไม่ค่อยเก่งจริงๆมันมีอีกตัวหนึ่งนะน่าจะเป็นแจ๊สสันครับ ที่เป็นคู่เซนเตอร์เนาะแต่ว่าข้อดีของทีมชาติ Sweden เนี่ยคือแบ็กซ้ายแบ็กขวาเขารูปร่างดีมากๆครับ สูง 180 ทั้ง 2 คนเลยนะ เกิน 180 ด้วยครับ รูปร่างใหญ่เอาไปเล่นเซนเตอร์ได้สบายครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งในส่วนของวิงแบ็ก2ข้างเนี่ย ผมก็ต้องบอกเลยว่ามันเติมเกมรุกได้ดีมากๆครับ ในไฮไลท์เนี่ยจะมีหลายๆจังหวะที่ผมเนี่ยพยายามดันวิงแบ็กขึ้นไปครับ เพื่อที่จะให้เขาไปเปิด ซึ่งผลประกอบการเนี่ยก็คือ เปิดได้ค่อนข้างดีครับ หวังผลได้ทุกครั้งที่มีโอกาสเติมขึ้นไปเปิดเลยครับ สำหรับ2คนนั้นน่าจะเป็นออสตินสันกับอีกคนนึงเนี่ยเป็นลูสติกครับ ถ้าจำไม่ผิดเนาะ แล้วก็ อะไรอีกดี ส่วนของกองหลังเนาะตัวที่แบกอย่างดินเดเลฟเนี่ยก็ทำหน้าที่ได้ค่อนข้างดีครับ ที่เลือกใช้ในคลิปนี้เนี่ยจะเป็นปี Unsung Player นะ เอ้ย ถูกละ ประมาณบวก5หรือบวก6นะครับ จำไม่ได้แล้ว แต่ก็ถือว่าเป็นตัวที่แบกได้ค่อนข้างดีครับ เซนส์บอลกับ ในเรื่องของเขาเรียกอะไรการ control เกมรับเนี่ยทำได้ดีครับ ไม่ค่อยมีจังหวะผิดพลาดนะ อาจจะติดนิดนึงคือในเรื่องของการเข้าปะทะ อาจจะไม่ได้เยี่ยมยอดนะครับ แต่ก็ถือว่าพอแบกเพื่อนๆร่วมทีมได้ครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอย่างที่บอกไปนะ แบ็กซ้ายแบ็กขวามันรูปร่างดี ลูกกลางอากาศไม่ค่อยมีปัญหาสักเท่าไหร่ครับสำหรับ ทีมชาติ Sweden เนาะ ต่อมาในส่วนของแดนกลางเนี่ย แดนกลางเนี่ยก็ ถูกใจจริงๆเนี่ยน่าจะถูกใจไม่กี่คนครับ แดนกลาง Sweden ไม่ค่อยแข็งสักเท่าไหร่นะ ไม่ค่อยแบบทำอะไรได้เยอะได้แค่กลางๆครับ จะมีลาสันตัวหนึ่งเนี่ย แล้วก็ รู้สึกว่าจะเป็นอีกตัวหนึ่ง จำไม่ได้ละ โอเซน เป็นโอเซนอีกคนหนึ่งครับ ที่เป็นกองกลางเนาะ มันจะมีโอเซน2คน ทำได้กลางๆ ไม่ได้ดีมาก ไม่ได้เด่นมากครับ เด่นตรงที่ว่าช่วยเกมรับดีครับ แต่ในส่วนของเกมรุกเนี่ยทำอะไรได้ไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่นะ เพราะว่า เหมือนมันไม่ค่อยมีโอกาส แล้วก็เรื่องของวิกเขาเรียกอะไร work rate เนี่ยไม่ค่อยขึ้นสักเท่าไหร่ครับ หรือขึ้นมาเนี่ยก็เป็นตัวจ่ายบอลครับ แล้วก็สำหรับ Playmaker เอมิล ฟอสเบิร์ก ใช่ไหม ก็ถือว่าเป็นตัวที่ดี แต่ว่าติดนิดนึงคือในส่วนของเขาเรียกอะไรความแข็งแกร่งไม่ค่อยมีครับ ที่เหลือเนี่ยดีเลยครับ ในเรื่องของการเติมเกมรุกเอย หรือ vision การจ่ายบอลทำได้ค่อนข้างดีมากๆครับ แต่ว่ามันบางแค่นั้นเองครับ สำหรับ เอมิล ฟอสเบิร์กนะ สำหรับกองหน้ามันจะมีอันเนี้ยอเล็กซานเดอร์ อีซัก แล้วก็แจสเปอร์ คาสัน แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยทางฝั่งซ้ายนะ น่าจะเป็นคูลูเซฟสกี้ ตัวนี้นี่ชื่อเหมือนโปแลนด์เนาะ แต่ว่าเป็นสัญชาติ Sweden ครับ ก็สำหรับอีซักเอาง่ายๆสำหรับในคลิปนี้นะ เพราะเดี๋ยวจะมีคลิปแยกเป็น21 ซีซั่น อีซักเนี่ยหาช่องดี รูปร่างดี หาจังหวะการทำเกมเนี่ย หาจังหวะจบสกอร์ดี แต่ว่าข้อเสียเนี่ยคือในเรื่องของ การยิงด้วยเท้าไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะผมมองว่ามันยิงเบาไปนิดหนึ่งลูกยิงไกลเนี่ยทำไม่ค่อยได้ครับเนื่องจากมันยิงเบาหย่องเลยครับยิงเบากว่าอิลิกคันโตนาปีนอตเตอร์เจีย patch ที่แล้วอีกนะอันนั้นว่า ยิงเบาแล้วอันนี้เบากว่าครับก็อาจจะติดปัญหาเรื่องของอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของความแข็งแกร่งไม่ได้แข็งแกร่งอะไรมากมายถ้าเป็นบวก5เนาะก็อาจจะดีขึ้นก็ได้ครับสำหรับอีซักต่อมา แจสเปอร์คาสันตัวนี้ค่อนข้างชอบครับเป็นปีกที่แบบว่าค่อนข้างครบเครื่องนะมีทั้งความเร็วความคล่องตัวการจ่ายบอลการจบสกอร์แล้วก็ เขาเรียกแหละมี AI ที่ดีครับเป็นปีกที่ค่อนข้างชอบนะยิงไกลได้ด้วยแต่ว่าในกรอบเนี่ยอาจจะคาดหวังอะไรได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับต่อมาคูลูเซฟสกี้ครับก็ตัวนี้เนี่ย ผมว่าถ้าบวก8เนาะแล้วก็ไม่น่าจะแพงสักเท่าไหร่มั้งเพราะว่าดูไม่น่าจะเป็นตัวที่ฮิตเนาะถ้าเกิดใครแบบจะซื้อมาใช้ผมว่าเป็นตัวที่เก่งครับเป็นปีกที่ค่อนข้างครบเครื่องแล้วก็อีกอย่างที่ดีเนี่ยก็คือในเรื่องของรูปร่างเป็นปีกรูปร่างใหญ่ดังนั้นเนี่ยมันจะทำอะไรได้มากกว่าปีกที่ตัวเล็กๆเนาะแล้วก็เรื่องของ vision การจ่ายบอลอะไรเงี้ยดีมากๆเลยครับถือว่าเป็นตัวที่ผมชอบนะไอ คูลูเซฟสกี้เนี่ยเหมือนจะอยู่ทีมใดสักทีมหนึ่งในลีกกันโชซีรีอาเนี่ยแหละ เผื่อใครจะลองไปหาใช้ก็ได้นะครับตัวนี้ค่อนข้างดีครับโดยภาพรวมทีมนี้ถ้าเกิดให้คะแนนเนี่ยผมให้ไปที่ 8.5 เต็ม 10 ครับตัดไป 1.5 คะแนนในเรื่องของกองหน้าที่ว่ามันจริงๆมันมีอิบาเนาะ ตัดคะแนนในเรื่องของอีซักแล้วก็กองหลังที่ยืนคู่กับลินเดเลิฟมันอาจจะไว้ใจได้ไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่แล้วก็ แดนกลางไม่มีเขาเรียกอะไรไม่มีความสามารถในการช่วยเกมรุกเท่าที่ควรแต่ที่ให้คะแนนเยอะเนี่ยเพราะชอบตรงที่ว่านักเตะรูปร่างดีทั้งทีมครับจะมีแค่เจสเปอร์คาสันเนี่ยที่ตัวเล็กกับอิมิลฟอร์สเบิร์ก2ตัวเนาะที่ตัวเล็กที่เหลือเนี่ยรูปร่างเกิน180ทั้งนั้นเลยครับไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งไหนก็ตามนะแล้วก็สามารถเบียดปะทะได้ดีครับอันนี้คือจุดเด่นของ Sweden แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือในเรื่องของเกมสวนกลับครับ ปีกสองข้างเปิดบอลได้ถ้าเกิดมันตื้อๆตันๆก็ส่งให้แบ็คเปิดได้เพราะว่าแบ็คเนี่ยมันเป็นปีที่ FP เยอะใช่ไหม พอเป็นปี FP เยอะเนี่ยศักยภาพมันก็จะทำอะไรได้มากกว่าปกตินะ เขาเรียกไม่ใช่มากกว่าปกติมากกว่าเขาเรียกอะไรพวกแบ็คตัวลด FP เนาะพวกนั้นเนี่ยก็จะทำได้แค่เล่นเกมรับหรือว่าเชื่อมเกมนิดๆหน่อยๆแต่ว่าจะมาให้ยิงไกลหรือว่าจะมาเปิดบอลโค้งๆอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะยากนิดนึงครับอันนี้ก็จะเป็นข้อดีของ full team Sweden ครับเท่าที่ผมจับสัมผัสได้นะข้อเสียเนี่ยอาจจะอย่างที่บอกไปเป็นเรื่องของกองหลังกองกลางแล้วก็ แค่นี้เองนะ ถ้าเกิดไม่นับรวมอีซักเนี่ย ก็ตัดแค่เรื่องของกองหลังที่มันไม่มีตัวมาแบกช่วยลินเดเลิฟกับกองกลาง จริงๆเนี่ยกองหน้าใช้เชฟเชนโก้หรืออิบาก็ได้นะ ถ้าเกิดใครแบบไม่ชอบอีซักอะไรพวกนี้ครับ เป็นทีมที่เล่นสนุกแล้วก็รู้สึก ชนะบ่อยด้วยนะ อาจจะยิงไม่ได้แบบตูมตามนัดหนึ่งไม่ได้แบบถึงแบบ 5-6 ลูกเหมือนทีมอื่นๆเนาะในแบบใน rank แต่ว่าใน rank นี้เนี่ยมันเล่นกับ Challenger ไง ก็ต้องเข้าใจครับ อันนี้ ผมไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นครับ แต่ว่านักเตะมันทำได้ประมาณนี้เนี่ยก็ถือว่าโอเคแล้วนะในสำหรับการเล่นทีมที่แบบว่ามันไม่ใช่ทีมแบบว่า เด่นๆเนี่ยเช่นแบบเอ้ย full team สเปน full team อิตาลี full team ฝรั่งเศสอะไรพวกนี้ที่เขาฮิตๆกันเนาะอันนี้ก็ถือว่าเล่นสนุกแล้วก็ไม่รู้สึกว่าแบบลำบาก ข้อเสียการทำก็อาจจะหาตัวนักเตะยากนิดนึง จะหานักเตะ Sweden บวก8มาใช้ในทีมเนี่ยอาจจะยากนิดนึงครับ ก็ต้องใจรักจริงๆนะถึงจะสามารถทำทีมทีมนี้ได้ครับ ก็ต้องขอบคุณเจ้าของ ID ด้วยนะ ที่ส่ง ID มาให้รีวิวครับก็ประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับ ทีมชาติ Sweden นะ ชุดนี้นี่ก็กึ่งๆที่จะกึ่งๆเป็นชุดลุยฟุตบอลยูโรเพราะผมเนี่ยจัดให้มันใกล้เคียงที่สุด อันนี้ก็เซตนี้เลยนะเผื่อใครไม่รู้ครับโอเค วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันครับ ก็ถ้าเกิดใครชื่นชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรต่อไปนั้นเดี๋ยวฝากติดตามมันด้วยนะสำหรับวันนี้ผมกับฟูลทีมชาติ Sweden ชุด ลุยฟุตบอลยูโร 2020 ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
Bye bye.
火影になるのは俺だってばよ。影分身の術。
Tyler. Musicality.